ก่อนจะเริ่มเล่นเครื่องบินทุกลำนะครับ เราจะต้องเปิดตัวรีโมทคอนโทรลขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วให้ดีดปุ่มโฮที่เราตั้งเอาไว้ นะครับ ปุ่มโฮแล้วแต่ว่าเราจะตั้งไว้ปุ่มไหน ซึ่ง รีโมทแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน พอเราเปิดโฮเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยมาเสียบตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ หันใบพัดไม่หันเข้าตัวนะ ต้องหันออกตัว เวลาถ้าเกิดมันพลาดมันพุ่งมันก็ไปด้านนี้แทนนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตเตอรี่ลงไป แล้วเราฟังสัญญาณนะครับ มันจะดังตืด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 อันนี้พร้อมเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เช็คก่อน เช็ค aileron ก่อนเพื่อนเลยนะครับ โยกซ้าย ด้านซ้ายต้องขึ้น โยกขวาด้านขวาต้องขึ้นนะลองเลย อ่ะซ้ายขวาอันนี้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเช็ค elevator ตัวนี้นะครับ up down ผลักไปข้างหน้าตัวนี้ต้องพับลง อ่าพับลงแล้วก็ดึงหาตัว ขึ้นถูกต้อง ตัวสุดท้ายคือ rudder นะครับ ดันไปทางซ้ายมันก็ต้องไปทางซ้ายพร้อมเรา ซ้ายขวาอ่าใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวสุดท้ายเช็คมอเตอร์นะครับ หันเนี้ยไปไกลจากตัว แล้วลองเร่งดูว่ามันไปทางนี้หรือลงถอยหลังนะครับ อ่าปลดโฮก่อนนะครับ เร่งไม่ต้องแรงมากเบาๆ เนี่ย ถ้าถูกทิศเนี่ยมันจะมีลมวิ่งมาโดนแขน ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็บินได้เลยครับ